สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพยุ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุภักดิ์ หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุดำเนินการประชุมประจำเดือนครั้งที่ สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามการดำเนินงานการวางแผนงานร่วมกันณห้องสมุดประชาชนอำเภอพยุ วันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุภักดิ์ หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุพร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในวันฉัตรมงคลณห้องสมุดประชาชนอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษ วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุภักดิ์ หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุมอบหมายให้นายอภิชนยอดจากนางสาววชรีสุริโยและนางสาวพกาทิพย์ทองหล่ำครูสกร ร่วมปฏิบัติหน้าที่ผู้สังเกตการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นเทศบาลตำบลพยุ วันศุกร์ที่ สิบหก เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุภักดิ์ หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุพร้อมด้วยนางสาวขมลนวลมณีครู เข้าร่วมการประชุมประจำเดือนผู้บริหารข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมรวมใจสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ วันอังคารที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุภักดิ์ หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุมอบหมายคณะครูสกรเข้าร่วมบริจาคโลหิตและนำนักศึกษาเข้าร่วมบริจาคโลหิตโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดสิบ ล้านซีซี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษโรงพยาบาลศรีสะเกษ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลพยุจังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุภักดิ์ หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุมอบหมายนางสาวบุญนิสาพานิชครูเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในและการนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือณโรงแรมโคสะ จังหวัดขอนแก่น วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก หกสิบแปด นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุห์มอบหมายนางสาวนงนุชสิรินัย ครูสรช นางสาวปวีณาแก้วกัญญาบรรณารักษ์คณะครูสกรระดับตำบลและนักศึกษาเข้าร่วมประชุมและตอบตามแบบวัดการรับรู้ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอกเอฟยีณห้องสมุดประชาชนอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษ วันศุกร์ที่สามสิบเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุห์ดำเนินการประชุมประจำเดือนครั้งที่สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามการดำเนินงานการวางแผนงานร่วมกันและบริจาคหนังสือให้แก่ห้องสมุดประชาชนอำเภอพยุห์ณห้องสมุดประชาชนอำเภอพยุห์ บรรณารักษ์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพยุห์ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ